สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน iPhone นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนเจ้าชื่อของ iPhone กันครับผม วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่เจ้า Setting นะครับ หรือการตั้งค่าที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับผม จิ้มลงไป 1 ที จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานิดนึงครับผม ให้ไปที่เมนูทั่วไปนะครับ หรือ General ที่เป็นรูปไอคอนฟันเฟืองนะครับ จิ้มลงไปได้เลย แล้วก็กดไปที่เมนูแรกได้เลยครับผม เกี่ยวกับหรือ about นั่นเอง
Okay.
จากนั้นในส่วนตรงนี้นะครับที่ผมไฮไลท์สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ชื่อหรือว่า name นะครับ ให้เพื่อนๆแตะลงไป 1 ที แล้วก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการเปลี่ยนได้เลยครับผม ในตัวอย่างผมจะเติมตัว Z ลงไปตรงนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดไปที่ปุ่ม Done สีฟ้าๆตรงนี้ได้เลยครับผมชึบเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเขากลับมาที่หน้านี้ ชื่อของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆก็ปิดหน้านี้แล้วก็กลับไปใช้ iPhone ได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ